ย่างเสร็จก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ2ช้อนโต๊ะนะครับข้าวคั่วกลิ่นพริกขั่วเราเนี่ยที่ใส่ไปนะครับ หอมมากครับเมนูปรุงไม่เยอะนะครับแต่จะเสียเวลาตอนที่เรา เอาตัวปลามาย่างนิดนึงนะครับ กอไข่ กอตะไคร้ กอข่าเราเพื่อน ฝนตกมา 3-4 วันนะครับเรียบร้อยครับ ท่วมไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องขุดออกมานะครับ ผักชีที่ปลูกไว้ พวกใบแมงลักกะเพราครับอยู่ข้าง นาเนาะ โดนน้ำท่วมมาแล้วครับ ก็เลยเด็ดข่า ถอนข่าออกมานะครับเดี๋ยวไป ลงที่อื่นที่มัน โคกๆกว่านี้ครับที่มันแห้งๆกว่านี้นะครับ แม่เสียดายกำลังเป็นกอใหญ่เลยครับเดี๋ยวเราเอาตัวข่าไปทำเมนูกันครับ ต่อไปเราก็จะมา ย่างตัวนี้ครับ ปลานะครับปลาซาบะนะเพื่อน ได้มาตัวละ10 บาทครับ เขาลดราคาครับผมเลยซื้อมา เอามาย่างให้หอมเลยนะครับ เพื่อนๆจะไปต้มก็ได้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะเอาเนื้อมานะครับเดี๋ยวเราจะไปสับอีกทีนะครับ เพื่อว่าไม่ให้มันมีก้างหลงเหลืออยู่นะครับ ย่างไปไม่ต้องแรงมากนะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากครับเวลามันโดนความร้อนนะปลาซาบะ ตะวันต้องครับ เย็นแล้วครับ5 โมงกว่าแล้วครับ ย่างเสร็จก็จะประมาณนี้เพื่อนๆกลิ่นหอมพอได้นะครับแต่ย่างยากพอสมควรครับมันมีน้ำกระเด็นออกมา ถ้าเรามีฟอยล์ห่อหรือว่าใบตองห่อน่าจะหอมกว่านี้นะครับ แต่แค่นี้ก็ใช้ได้เลยครับ ไปเราไปแกะเนื้อแล้วก็ไปสับตัวเนื้อปลากันต่อครับ ก็จากที่เรา ย่างปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาแกะนะเพื่อนๆเอามาแกะเป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับแล้วผมก็ เอามาค่อยๆสับนะครับ ให้มันละเอียดนะเพื่อนๆ เวลาเราสับพวกก้างมันก็ได้แบบ ขาดนะครับหรือว่าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆเก็บออกก็ได้แต่ตอนผมแกะผมก็ เอาแค่ตัวเนื้อมันให้มากที่สุดนะครับมันอาจจะมีติดตัวก้างมานิดนึง เวลาเราสับไปเราก็ค่อย มาเก็บออกนะครับ ต่อไปที่ผมโขลกไว้ก็จะเป็น ตัวข่านะครับข่าตะไคร้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่กระเทียมด้วยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยอันนี้พอดีตัวข่าเนี่ย กับตัวตะไคร้มันหลังบ้านมันโดนน้ำท่วมมันจะตายผมเลย ขุดออกมาแล้วก็ เอามาตำวันนี้เราทำเมนูกัน เพราะว่าตัวปลาซาบะนะครับ มันจะมีกลิ่นแรงนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่ชอบแต่ถ้าเกิด เวลาเราเอามาย่างเพื่อนๆ กลิ่นรสชาติมันจะหอมไปอีกแบบนึงนะครับ เราจะดับคาวด้วยตัวข่านะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ ปรุงเลยครับ ใส่ตัวเนื้อปลาที่เรา ย่างแล้วก็สับไว้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องสับเลยละเอียดมากนะครับ เวลาเคี้ยวมันก็ได้แบบมีรสชาติอร่อย ใส่ตัวปลาไปแล้วนะครับ ผมก็จะ ปรุงด้วย ผงฟุ้งฟิ้ง ผงชูรสนะครับนิดนึงนะครับ เพื่อนๆแพ้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหรือไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ จะใส่เป็นตัวน้ำตาลก็ได้นะครับ ต่อไปผมก็จะตามด้วย น้ำปลานะเพื่อน พอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งปรุงเยอะนะครับถ้ามันเค็มไปแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ไม่ได้ ต่อไปก็ตามด้วย ตัวพริกป่นเรานะครับ วันนี้ขอสัก2 ช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นเสร็จแล้ว ตามด้วยน้ำมะนาวเลยเพื่อน ใช้ประมาณ2 ลูกนะครับ ลูกไม่ใหญ่มากนะเพื่อน เพื่อนๆชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ใช้ เพิ่มไปได้นะครับ แต่ตัวปลาผมใช้วันนี้ ประมาณ3 ตัวนะครับแต่ตัวไม่ ใหญ่มากนะครับ คลุกเคล้านวดไปก่อนนะเพื่อน คลุกเคล้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เราจะมาลองชิมกันครับ รสชาติจะออกมาประมาณไหน ก็คือจะมีความเผ็ดความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ความหอมจากตัวข่า ตะไคร้นะครับ เอาประมาณนี้เพื่อน ได้แล้วจี๊ดจ๊าดแล้วครับ ตำตัวข่าใส่ไปด้วยนี่คือรับประกันครับไม่มีความคาวเหลือเลยครับ ต่อไปเราก็เพิ่ม ข้าวคั่วนะเพื่อน สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ข้าวคั่วเสร็จแล้วก็ หัวหอมนะครับ ที่เราซอยไว้ แล้วก็เป็น วันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะครับมันเหลืออยู่ นิดนึงผมก็เลยใส่ผักชีใบเลื่อยแทนเพื่อนๆจะใส่เป็นตัว ต้นหอมผักชีธรรมดาก็ได้นะครับ แต่คือผักชีเลื่อยเนี่ยคือมันจะโดนน้ำท่วมพอดีนะครับก็เลย เอาของที่มีอยู่ในบ้านมา มิกทำทานนะครับ แต่ก็จะมีแค่ตัวปลานะครับที่เรา ไปซื้อมามัน อยู่ช่วงโปรโมชั่นเพื่อน ตัวละประมาณ12 บาท13 บาทนะครับผมก็เลยซื้อมา3ตัวแล้วก็มาย่าง แล้วก็มาแกะ แล้วก็มาทำเมนูครับอีตอนไปซื้อก็ยังไม่รู้เลยว่า จะมาทำอะไรทานเพราะว่าปลาซาบะผมก็ เคยไปซื้อมาต้มทีนึงแล้วครับแล้วมัน กลิ่นมันแรงนะครับเราก็ต้องใส่พวกข่าตะไคร้เยอะๆนะครับ วันนี้ก็เลยลองเอามา ทำเมนูลาบดูเพื่อน เป็นไงเพื่อนสีสัน แต่กลิ่นหอมมากครับยิ่งใส่ข้าวคั่วไปเพิ่มนี่บอกเลย ลองชิมอีกสักหนึ่งคำนะครับ ได้แล้วนะเพื่อน กลมกล่อมครับ มีความหอมของข่าตะไคร้ เปรี้ยวซีดซาดนะครับจากตัวมะนาว พริกคั่วเองครับข้าวคั่วคั่วเองเนี่ยมันมีความหอมอยู่แล้วนะครับ ไปครับเพื่อนเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ ตอนนี้เราก็จัดเสิร์ฟใส่จานเรียบร้อยแล้วเพื่อน นะครับ ผักชีโรย แต่งหน้าสักนิดนึงครับ แต่เราใส่ไปมันก็หอมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นข้าวคั่วกลิ่นพริกขั่วเราเนี่ยที่ใส่ไปนะครับ หอมมากครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาราวๆนี้นะครับ ลาบปลาซาบะ ชื่อเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่มาปรุงแบบไทยๆดูเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ ทำไปกลืนน้ำลายไปนะเพื่อนๆ หิวข้าวนะครับ เมนูปรุงไม่เยอะนะครับแต่จะเสียเวลาตอนที่เราเอาตัวปลามาย่างนิดนึงนะครับ จี๊ดจ๊าดกลมกล่อมเหมือน ปลาซาบะมาย่างแล้วมันหอมนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ไปต้มก็ได้ แล้วก็เอามาแกะ แล้วก็มาสับ แล้วก็ค่อยๆเอาไปคั่วไฟอีกทีนึงก็ได้นะครับนี่ผมก่อไฟย่างเลย ก็ได้จบทีเดียว แต่ตอนย่างเพื่อนๆระวังนะครับ มันจะ ตัวน้ำมันจะค่อยๆแตกออกมาจากไอตัวเนื้อปลาเรานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับค่อยๆย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ ข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเจ้าก็ได้เพื่อนๆนะครับ กลมกล่อมครับ หอมข้าวคั่ว พริกนี่ก็เผ็ดพอได้อะพริกป่นของเรา เรื่องรสชาติ เพื่อนๆชอบประมาณไหนก็ ปรุงตามที่เราชอบเลยครับ ปลา3ตัว ได้เยอะมากนะครับ เวลาเราเอา มาแกะหรือมาสับแล้วเนื้อมันจะฟูขึ้นนะเพื่อน ก่อนไปทานข้าว เดี๋ยวชิมเน้นๆอีกสักคำหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆดู เป็นกับข้าวได้นะครับ กับแกล้มดี <laughs> แล้วแต่เพื่อนชอบเลยครับ เรื่องรสชาตินี่ ปรุงตามที่เราต้องการเลยนะครับ ที่แรกก็จะเพิ่งไปใส่เยอะนะครับ ถ้ามันขาดความเปรี้ยวความเค็มเนี่ยเราค่อยมาเติมทีหลังได้ ถ้าเกิดมันเค็มไปแล้วมันเปรี้ยวไปแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะเพื่อน แต่เรื่องความเผ็ด นี่ก็เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าพริกที่บ้านเรามันเผ็ดประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัวไปทานก่อนครับ หิวข้าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ